ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคีพารวยค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดก็พาพี่น้อง FC มาอยู่ ค่ะ พามาอยู่กับพี่เขียวเนาะค่ะ พี่น้อง FC พี่เขียวเพิ่นก็จะมานอนในโลงให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศสดๆ ค่ะ คือนอนในโลงนี่เพิ่นก็สะเดาะเคราะห์เนาะค่ะ พี่น้อง FC เป็นการสะเดาะเคราะห์ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง FC เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนาคีพารวยของเฮาค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่ตรงข้างหน้า ตรงที่เพิ่นจะมานอนในโลงเนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็สถานที่ก็อยู่หน้าประตูแล้วค่ะ FC ก็ตอนนี้พี่เขียวเพิ่นก็ได้ล่วงหน้าเข้าไปแล้วเนาะค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นก็จะนอนให้เบิ่งกะสดๆ ร้อนๆ เลยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ เป็นการนอนแก้เคล็ด นอนแก้เคล็ด นอนสะเดาะเคราะห์ค่ะ พี่น้อง FC ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ สำหรับพี่เขียวค่ะ พี่น้อง FC ก็ที่เอิ้นเพิ่นว่าพี่เขียวคนนอนในโลงนี่ก็คือเพิ่นก็มานอนอีหลีค่ะ พี่น้อง FC เพิ่นก็มานอนเป็นประจำค่ะ เพิ่นก็ว่าคันไผบ่ถืกลงถืกเลขจั่งซี้ เพิ่นก็ว่ามานอนเบิ่ง เพิ่นว่าค่ะ พี่น้อง FC ก็คือจั่งความเชื่อของเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็จะมานอนในโลงให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บรรยากาศสดๆ เนาะค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ก็ตอนนี้พี่เขียวเพิ่นก็ได้ล่วงหน้าเข้าไปก่อนแล้วค่ะ พี่น้อง FC ก็รอเพิ่นเนาะค่ะ รอทางทีมงานเอิ้นเนาะค่ะ พี่น้อง FC ทีมงานก็เข้าไปก่อนแล้วส่วนหนึ่งค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็จะมานอนแก้เคล็ดเนาะค่ะ ให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังนำกันค่ะพี่น้อง ก็พอดีเพิ่นก็จะบวชแล้วค่ะพี่น้อง FC ในวันที่ 12 นี้เนาะค่ะ ค่ะ จะมาสะเดาะเคราะห์แก้บนค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าหลังจากที่นอนในโลงแล้วเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภได้โชคได้ลาภเนาะค่ะพี่น้อง FC ความฝันของเพิ่นก็แม่นๆค่ะพี่น้อง FC สำหรับพี่เขียวเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็พาพี่น้อง FC เขามาหาพี่เขียวนำกันเนาะค่ะ
ครับ 30,000 50,000ครับ อันนี้เป็นความเสื่อของผมนะครับ
ครับ
โอ้
ทาง FC อยากเอาไปใช้ก็ได้กันครับเนี่ย
<laughs> ชื่อว่า ต่ออายุต่อดวงชะตา
ครับ มา
เสริมดวงว่าง่ายๆค่ะ
เสริมดวง มาขอเลขนำมาทนะนั่นเลยครับ
โอ้มาขอเลขนำ
ขอเลขนำเพิ่นนี่แหละมันหลายคนนี่นี่
โอ
เพิ่นก็สิ
้
มี เพิ่นรู้เนาะข้างในรู้ล่วงหน้า
ค่ะ
เฮาก็อยากได้โชคได้หยังว่าไปหามาทุกหม่องแล้วมันบ่คือนำหม่องนี้นะครับ
อื
อืม
มคือว่าไปลองหลายวิธีแล้ว
ครับ ครับ ลอง
อันนี้คือที่สุดแล้ว
ครับอันนี้คือที่สุดแล้วก็เฮาก็เฮ็ดประกอบกับอยู่นำปูมหน้าเฮามันนำไปอีกนี่นะครับ
แล้วทีนี้ก็จะบวชนะพี่เนาะ
ครับว่าสิบวชวันที่12 แห่นาควันที่11
อืม อืม อย่าลืมเด้อ11กับ12 บาทนี่มือบวช
ครับผม ก็
บ่แน่เด้
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของสถานที่นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่ให้โอกาสได้มาได้ถ่ายทำนะครับเนาะ
เจ้าของ
ครับ
ครับ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่มื้อ
ก็ไป
โอ้
ติดงาน
ธุระติดงานนะครับพี่เขียวก็ได้โทร
อื มค่ะ
ขออนุญาตแล้วนะครับ
อืม
ครับขออนุญาตละลูกค้าเราหลายซุมื้อนี้
อืม
งานบ่ขาดมือจักเทื่อ
<laughs>
งานบ่ขาดมือจักเทื่อว่าซั่น
ครับ ครับตั้งแต่ผมมาเจิมให้เพิ่นนี่ลูกค้าเรานี่
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
หลั่งไหลมาตลอดแล้วว่า
<laughs> เอามาเจิม <laughs> ค่ะ
อีหลีเดะครับ เป็นจั่งซั้นเดะผมอะถ้าผมไปยุ่งในหม้องนั้นสิเจริญเบิดเดะ
อื
อืม
สังเกตผมไปขายของหมู่นี้คือกัน
ม
อ่า
ลูกค้านี่มาซื้อแต่น้อยๆใหญ่ขึ้นมาได้เป็นโอ้โฮมีแต่มียศมีหยังนะเป็นผอ.เป็น ยังไปหาใหญ่ขึ้นมาซุมื้อนะ
ครับผม
เออก็แปลกอยู่
อืม
หรือว่าแรงจากผมไป
ครับ
ผู้ใดมาอยู่ใกล้ผมก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะเคยใช้ห้ยังนำมันก็คือ
โอ
ตามเขาเจ้าเว้าให้ฟังนะครับ
ครับแสดงว่าวันนี้วันดีเหรอพี่ถึงจะได้มานอนในโรงเนี่ยพี่
ครับมื้อนี้วันหยังครับมื้อนี้
เอ้ามื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันจันทร์
โอ
วันจันทร์ครับผม้
วันจันทร์มื้อเปิดเรียนพอดี
มื้อนี้วันจันทร์
เนี่ย
ครับมื้อนี้วันจันทร์ มื้อเพิ่นเปิดพอดีเพิ่นก็
โอ้มื้อเปิดเปิดกัน
ครับมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดเวียกกันแม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือกันนี่
<laughs>
<laughs> เสาร์อาทิตย์เพิ่นพากันนอนเด้
<laughs>
โอ้ยผมก็ ญาติอยู่พี่
ย้านอิหยังก็เข้าไปลองเบิ่งก็ได้ครับนี่
บอ
แต่ว่าหาแสลงมางัดออก
พู้นน่ะ
แล้วก็เสียกดึงออก
หัวเราะพอใจ <chuckles>
<laughs> เอาดินอนได้ครับที่นี่นอนได้
นี่
ค่ะ
เข้าต่ออยู่ตัวอย่างเฮาขี่รถใหญ่เดี๋ยวเฮาก็แคล้วคลาดขอให้เฮาแคล้วคลาดปลอดภัยจากการ
ครับผม
ย้านเพิ่นนำไปหานี่แหล้วพี่เขียว
ขับรถขับเรือ โอ้ยเพิ่นนำไปคือเพิ่นไปบอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นรับรู้ครับ
โอ้ พอรับรู้
รับรู้ว่า
ว่า
ค่ะ
เขาได้มา บอกกับเพิ่นแล้ว
ครับผม
เออเพิ่นก็บอกว่า เออ อัน ตกลงตามนี้ที่มานอนไว้นี่ขอหยังไว้ก็สิได้สมปรารถนาได้
ค่ะ
ครับ
ครับ ทุกคนครับเพิ่นว่าเขาก็สิบ่บอกจำไปบอกฮอดเรือนพุ่นล่ะบอกเป็นมีกินมีหยังไปพุ่นน่ะ
อืมไปวางแม่วาง วาง
ทางไหนบ่
อืม
นั่นแหละครับขอให้ใครมาขอเพิ่นอยู่ที่มันว่าสิมาขอเพิ่นให้เขาสามตัวให้
โอ้สามตัวที่พี่ให้ไปเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ ให้เพิ่นไป
เอา
ล็อกไปแลกไว้ครับกองสลากไว้
ครับ ครับผมนอนนานไหมครับพี่
นะ บ่โดนครับ
ประมาณ
ประมาณจัก วิเป็นวิฮะ
เป็นพี่ <laughs> โอ้ครับผม
เป็นวิครับ เพราะว่าข้างในมันมีอากาศครับ
อ๋อต้องปิดไหมพี่
ปิดครับ
ปิดเบิด
เอาปิดบ่
ปิดเบิดเลยครับแต่ว่าตอนนี้ท้ายนั่นเปิดท้ายก็ได้แต่ผมนอนท้ายตอนที่ผมนอนอยู่ก็ได้
ครับผม
ได้
ขออนุญาตนะพี่เนาะ
ขออนุญาตเพิ่นครับต้องขอผู้ไทยเราขออนุญาตเพิ่นนำเลย
ครับโอเคครับผม ครับขออนุญาตนะครับเด้อเพราะว่า
โอ้ขออนุญาตเด้
ค่ะขออนุญาตถ่ายทำ
ครับขอ
อค่ะขอ
เด้อค่ะ
อนุญาตถ่ายทำ
อนุญาตถ่ายทำเด้อขออนุญาตเพิ่นนำเด้อค่ะ
ครับผมขออนุญาตนะครับเนาะ
ค่ะบ่ได้มาลบมาดูถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ครับ ครับอันนี้คือเรา
เป็นความเชื่อนะคะ
เป็นความเชื่อนะครับผมเรามาถ่ายทำนะฮะเนาะ
นอนแล้วได้โชคได้หมานเสริมดวงต่อดวงชะตาว่าซั่น
ครับเป็นการ ครับ
แม่นครับขอโชคต่อดวงชะตาเฮาครับ เขาเดินทางไกลเดี๋ยวก็มาขอ นี่ขออนุญาต
ครับผม
ให้เพิ่นคุ้มครองเฮาจังซี่นะ
อ
ไปนั่นืไปนี่
ม ฮะให้พี่เขียวแก้บนแล้วครับทีนี้
ไปนี่ ครับ
ครับ
ต้องมาเก็บผมต้องมาขอเลยล่ะ
ครับผม
สิเข้า
มาขอ
โลกใด
เข้าโรงไหน เจ้าจะเข้าโรงไหนพี่
นี่แหละเขาลงนี่แหละเดี๋ยวผมหัน
สิเขียวสิเข้าโลกใดโอ้โลกข้างหลัง
จะ
โอ
วิ่งมาทำไม
้
บ่แม่นคือพระ
นะ
<laughs>
พุทธเจ้าเพิ่นอยู่ทางคุณว่าคือไปที่อินเดียมา พระพุทธเจ้าเราอยู่ประเทศอินเดีย
ค่ะตอนนี้ก็อยู่โล่งมากค่ะพี่น้อง FC
แม่น
เลื่อน
อินเดียในอินเดีย นี่
อันนี้เป็นการแก้เคล็ดเป็นการ
คือ
อันนี้นะครับขอโชคขอลาภนะครับผม
ขอโชคขอให้เขาสามตัว
เป็นการแก้บนนะฮะ
อันนี้เฮาหันมาเมืองพระพุทธเจ้าที่เพิ่นประสูติ
ครับ
เห็นไหม
ครับผม
อืมค่ะ
เขาต้องหันในทิศทาง ก็สิ
เอามาทางนี้
เขาก็หันหัวให้พุทธ
โอ้
ครับ
เมื่อพระพุทธเจ้าเกิด
ค่ะ โอ้ยขนลุกพี่น้อง
ขนลุกครับผม
ขยับไปดูโอปอนเบียด
เพื่อจะหันหัวไปทางนั้น
โอ้ย
เบียดเบียดกันไว้
หันขาไปทางฝั่งเรา
ค่ะ
อุ่นใจ
สังเกตเบิ่งน้ำเฮียนเฮาจะนอนหันขาทางนั้นแล้วกัน
ครับเอาก็กราบขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตเพิ่น
ขออนุญาตถ่ายทำนะครับเนาะ
ขออนุญาตภูมิที่
ครับไม่ได้มาลบหลู่
ผู้ที่เพิ่นเคยนอนในโรงก็ขออนุญาต
ผมขออนุญาตเพิ่น
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
สิบวชวันที่11
ว่าเฮา
12 เด้อพี่น้อง
คือพี่เขียวจะบวชเนาะก็เลยมาต้องมา
นอนก่อนบวช
เอาสิได้ก็มาถ่ายขออนุญาตเพิ่นแล้ว
เอานอนจังสี่เลยบ่ค่ะ
ครับมาเลยครับ
น้องเอ้ยบาดนี้ไผอยากเข้าไปน้ำเพิ่นเข้าไปเด้อ
นี่โลกแท้นะครับโลก อันนี้โลกอีหลีเลย
ลงอีหลี
ลงอีเดียวแม่นลงอีเหรียญเด้อพี่น้อง
ครับผม
นอน
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ค่ะ คือว่า
เป็นการแก้เคล็ดเนาะ
ก็มีหลายท่านอยู่ดอกเพิ่นแก้เคล็ดแบบนี้ต่อดวงชะตาเนาะ
ครับ
อ๋อปิดให้นะครับ
คิดให้แนวซั่น
นอนโดนบ่
คนกินให้หน่อย
เอาเสือจักวิ
ฮะ
เสือจักวิ
ให้ปิดพร้อมบ่
อ๋อเสือจักวิ
แล้วแต่
เสียวจักวิแล้วแต่พี่อะค่ะ
แล้วแต่พี่แล้ว
แล้วแต่ผู้นอน
อ๋อ เอาปิดมาซื้อกันเลย
ครับ
ปิด
ปิดเงาไปซื้อครับ
เอาเงือบจังซี่เนาะ
โอ้ตีว่าแม่นปิดเบิด ปิดไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
เอาเฉพาะอันเพิ่นถือเลขรู้แล้วพี่น้องเพิ่นกล้านอนเนาะ
ครับอันนี้คือตัวเลขของพี่เขียวนะครับเนาะ
ก็อย่าลืมวันที่11วันที่12
ครับ11 12 บวช
เพิ่นสิบวชค่ะ11 12
เป็นการเสริมดวงนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
อือฮึลมมา
ลมมาบาดนี้ ผู้อยู่ทางนอกวังเวงก็อยู่ทางในพี่น้อง คันมานอนกลางคืนสิซ้ำใดเนาะ
คือพี่เขียวนี่มานอนหลายรอบแล้วนะครับเนาะ
อืม
ได้โชคได้ลาภตลอด
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็เลยก่อนที่จะบวช
คือว่าเดี๋ยวให้เพิ่นนอนแล้วเราจั่งค่อยมาสัมภาษณ์เพิ่นอีกรอบหนึ่ง ว่าความรู้สึกเป็นจั่งใด
ค่ะ
เปิดนะครับเปิด
เปิดได้ค่ะผู้ชม
ฮะ
เปิดได้ค่ะ
อันใดก็ค่ะสิให้เปิดแล้วบ่
ครับ เปิดท้ายกันเลยครับเปิดท้ายกันเลยครับ
โอ้เปิดว่าซั่นเป็นจั่งใดหายใจบ่ออกบ่
ฮะ
อ๋อให้เจ้านะครับ
โอเค เพิ่นว่าให้เปิดทายว่าซั่น
ครับอันนี้เป็นการแก้บนนะครับหรือว่าเป็นสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับ ของพี่เขียวนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
ค่ะ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาค่ะ
ครับ เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับ
ค่ะ เหมาะกับ18 ปีขึ้นไปเนาะค่ะในคลิปนี้
ครับ
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
กลิ่นแรงนะครับเนาะ
เนาะ
ครับ
นะได้แล้ว
พี่
มันซ้ำตายแล้วเกิดใหม่
โอ้
อาจังไดก็ค่ะพี่
อ๋อ
ฮะ
นะถ้าเฮาซ้ำเฮาตายแล้วเกิดใหม่
ซ้ำเราตายแล้วเกิดใหม่เพิ่นว่า
ซ้ำเขาตายแล้วเกิดใหม่
ก็บ่ซึมนะ
ครับ
ในความรู้สึกคือจังตายแล้วเกิดใหม่
ซึมนะ ครับ เฮาอธิษฐานเอา
การนอนในโลงเป็นการเสริมดวง
สะเดาะเคราะห์ต่อดวง
เรื่องดวง
ค่ะต่อดวงชะตาคือจั่งตายแล้วเกิดใหม่นี่ล่ะว่าซั่น
ชะตา
คือ เพิ่นมาถูกเพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่น เปิดผ่านไปเลย
อื
ครับ
ม
อะไร
เป็นการต่อดวงชะตาเราใช่ไหมพี่
เป็นความเชื่อเนาะค่ะเนาะ
ต่อดวงชะตาต่ออายุเฮาไปแล้วก็ได้ขอโสมเพิ่นนำนะครับขอโสมขอลาภครับผม
อืม
คือ เป็นความเชื่อผมแหละนะ
ครับ
ครับ ให้เพิ่น นำไปบอก ได้เลขได้หยังไปเลยครับเนี่ย
ครับผม
ครับ อันนี้ผมก็มักเสี่ยงมาทางนั้นนะครับ
ค่ะ
เวลาเฮาขี่รถขี่ลาเฮาก็มานอนเฮาก็ขอต่ออายุเพิ่นสิก็ได้ขอสะเดาะเคราะห์แบบว่า
อืม
ขอ เดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับผม
อันนี้ก็ได้ให้กันได้ที่นึงครับ
ครับ
ก็มันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับผม
เป็นเรื่องปกติ
อืม
นี่ก็อยากให้เขาสามตัวครับนี่
นี่บอกพี่มาเสี่ยงตัวนี้ป่ะ
ครับให้เพิ่นเบิ่งนำ
งู <laughs> เข้าไปข้างในอีก
โอ้ให้เพิ่นเบิ่งนำ อยากให้เขาสามตัวว่าซั่นโอ้ย
ครับให้เพิ่นเบิ่งนำเขาสามตัวตรงทั้งวันที่1วันที่มาเนี่ยวันที่16เมษายน2565 2 2565นะ
ให้เพิ่นเหยียบไปให้
ครับให้เพิ่น เด้อผู้มีฤทธิ์มีเดชทั้งในนี่ หลายๆคนร่วมกัน ไปกองสลากเป็นล็อกไว้ เขาสามตัวเพิ่นจะได้มาร่วมทำบุญที่มาทำบุญให้มีเงินมา ช่วยกัน ทำบุญให้ผู้อยู่ในนี่จะได้ผลบุญจะได้รับ
อืม ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืมค่ะเออพอดีค่ะ
527กับ579นี่นะครับพี่เนาะ
บวชวันที่เท่าไหร่ก่อนค่ะ
วันที่11กับ12
บวชวันที่12อันเลี้ยงคนวันที่11แห่นาคครับ
โอ
แห่นาค11
้
ครับ
ค่ะ
ถามว่าไทยอีกนึงก็ได้มือแห่นาคเพราะว่านาคขึ้นรถคันใดเลขจ่อคันนั้นเพิ่นว่า
โอ้
ใช่ไหมครับพี่โอ้ครับผม
ครับเพิ่นว่านะ
เขา
ครับ
อัน
ท่าเด้
ครับ
นี้คือมีคนบอกมาเด้
โอปอ
อืม
แม่นๆค่ะ
ครับ
มาติดตามว่านาคสิขึ้นรถคันใดทะเบียนใด
ครับที่แห่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าไปจั่งซั้นเด้
เอาบุญไปนำกัน
ครับ
อืม
นี่เพิ่นว่าซั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้
ครับ
ก็ แก้วครับผม เพิ่นรับรู้แล้ว
ค่ะเพิ่นรับรู้แล้ว
ครับ
อืมค่ะ อืม
เป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ อยากเฮ็ดคือเพิ่นก็ได้เด้อเนาะค่ะแต่ว่า
ได้ครับได้แต่เฮาบ่ย้าน
ให้ ให้เป็นผู้ใหญ่เนาะค่ะเด็กน้อยบ่ควรเลียนแบบนะคะ
แม่นเด็กน้อยเพิ่นเกิดบ่ทันได้ครับเด็กน้อยเพิ่นเกิดบุญเขาหลายอยู่
อืม ค่ะ
คือจั่งเฮานี่ใช้บุญเบิดนั่นล่ะ แฮ่ง
อืม ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะทางส่งเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะในคลิปนี้ก็กราบขอบคุณพี่เขียวนะคะและกราบขอบคุณทางนี้หีบศพนะคะที่
ค่ะตอนนี้เพิ่นก็เก็บ
ทางช่องมาถ่ายทำนะคะ
หีบศพแล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC
ค่ะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยโชคให้ทุกคนค่ะ
โลงศพค่ะ ค่ะ โลงของแท้เลยค่ะพี่น้อง FC พี่เขียวเพิ่นก็ได้นอนในโลงให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็คือ
แล้วก็
เป็นการ
บุคคลที่รับไปแล้วนะครับผม
สะเดาะเคราะห์นำเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลนำค่ะ
ครับ
ขออนุญาต
แม่นครับ
นะครับ
เท่ากับ
ขนลุก
รู้สึก
ขออนุญาต
บ่ค่ะ
จั่งใดค่ะพี่เขียว
ขนลุกบ่เข้าไปทางนั้น
ค่ะความรู้สึกค่ะ
ฮะ
ความรู้สึกขนลุกบ่เป็นตาย้านบ่
ที่แรกเข้าไปที่แรกนอนแรกๆอะขนลุกอยู่ครับ
โอ้ติคนซุ่นคิงเลยบ่ค่ะ
ครับบ่เพิ่นนำฮอดเรือนพู้นล่ะครับ
อ๋อ
โอ้ยนำไปบอกเลขนั่น
นอนบ่แม่นนำไปบอกว่า เฮารับรู้ว่าเฮาอนุญาตให้เฮาว่า โอ้เพิ่นมาก็สิว่าเออเพิ่นก็รู้ว่าเฮามานอนขอเพิ่นสินะเพราะว่าเราก็มานอนก็ขอเพิ่นก่อนครับ
ค่ะ
ขอเพิ่นเฮาก็บอกเพิ่นว่าขออนุญาตนอน ครับเนี่ย ก็เพิ่นก็ไปอยู่ประมาณยามมื้อเช้า พอยามแลงกับยามมื้อเช้า
อืม
นอนแล้วก็หายไปเลย นั่นล่ะตั้งแต่พุ่นล่ะช่วงนั้นก็มานอนช่วงแรกก็ถูกเลข4 5งวดเรียงกันนี่ครับนะ
อืม
เนี่ย
อันนี้คือห่างจากนอนในโรงโดนแล้วไปค่ะที่มานอนอีกนี่
ก็ช่วงนั้นมันยากเกี่ยวข้าวอยู่
ค่ะ
ครับช่วงเกี่ยวข้าวเออก่อนที่ลงเกี่ยวข้าวน่ะถูกเลขงวดนั้นน่ะถูก30,000มานอนเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ครับถูก30,000แล้วก็มาถูกซื้อพวกงั้นร่วงว่างั้น นะ ปีใหม่แล้วเพราะว่าช่วงนั้นมันซื้อบ่ได้เลขที่สิซื้อมันซื้อบ่ได้จักอันเลขกัน
ค่ะ
อิหยังก็59เขาบ่ขาย
อ๋อ
แต่มันก็ถูกเรียงงวดมาช่วงนั้นเขาบ่ขาย ก็ มาถึงงวดที่เขาบ่ขายที่เขาขายนะมันเขาประกันมันก็เลยถูก
ค่ะ
ครับมันไปเจอเลขเขาดังมันก็เลยมันออกเนาะช่วงนั้นออกเลขดังเนาะ
ค่ะ
ช่วงต้นปี ก็มันก็มานอนโลงนี่ล่ะที่ได้โชคอยู่เรื่อยๆ เงินบ่ใครขาดมือดอกแต่มานอนโลง
อืม
ถือผมก็เฮ็ดบุญไปให้เขาเจ้าใส่ ซองใส่หยังสว่าซื้อสังฆทานจังซี้ไปถวายพระบังสุกุลไปให้เขาเจ้าจังซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยง่าย ง่ายคือเพิ่นได้รับเพิ่นก็ให้เฮา
อันนี้ก็บ่แม่นโลงใหม่ๆเด้อพี่น้องโลงเก่าเด้อค่ะคือ
บ่ลองบ่
<laughs> โอ้ค่ะ
บ่เข้าไปลองบ่
บ่ลองบ่ว่าซั่น
นี่เด้ผู้นั้นเด้
ผู้ใด
เอาหัวป้อนเข้าไปซื้อก็ได้
เอาหัวปอนซื่อๆก็ได้
นะ ลางเทื่อ FC สิหลายขึ้นกว่าเก่าเด้เป็นแสนพุ่นเด้
อา
เออ <laughs> เอาดีเหรอ
แม่นบ่พี่เขียว
แม่น ลองเบิ่ง
โอ้ย้านนำไปนี่แหล้ว
เอาก็สิได้เอิ้นลูก FC มาให้หลายตัวเออ เอาดีอะเนาะ
<laughs>
ถ้าเอิ้นลูก FC มาเต็มเลยกดก็ได้หลายเออ
ค่ะน่ะพี่น้อง FC ฟังเบิ่งเด้อค่ะ
เอาเรื่องเนาะ พอเฮาได้แล้วเฮา นี่แหละ เขาก็สิเอิ้น FC มา FC ถูกหวยนำหลายเขาก็สิกดเงินหลายก็เว้าต่อๆกันไป
ค่ะเมื่อกี้ก็เสี่ยงเลขนำเนาะค่ะ
ครับเสี่ยงคือเอาเลขไปให้เพิ่นเบิ่งนำ
ค่ะ
นะ ให้เพิ่นเบิ่งเป็นสักขีพยานเพิ่นล็อกไว้ให้
ค่ะ
เลขที่ผมมักผมนั่นแหละครับ
ก็คือ บ่ได้มานอนนี่จักเดือนแล้วค่ะพี่เขียวนี่
บางต้นปีก็ว่านอน 2 3เที่ย4 เที่ยนะครับช่วงมันคือ
โอ้ ป๊าด แสดงว่านอนเป็น10เทื่อแล้ว
ฤดู หัวนับบ่ถ้วนหมดแล้วครับ
นับบ่ถ้วน
ปีหนึ่งนี่มีจักมื้อมีจักเดือน
ค่ะ
เดือนหนึ่ง2เที่ยก็ลองนี่เคย
เดือนละสองเทื่อ เฉลี่ยแล้วคือเดือนละสองเทื่อค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับพี่เขียวเพิ่นว่านอนในโรงเนาะค่ะแก้เคล็ดค่ะพี่น้อง
ชั่วโมงหนึ่ง
เหรอ
ชั่วโมงคุยคุย
โอ้ตายแล้ว
นี่ โอ้ เอา
คือโรงนี่ก็ผ่านการใช้งานมาหลายแล้ว <laughs> พี่น้อง FC จาก
เป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่น
ที่เบิ่งแล้วค่ะเพราะว่าก็เก่าแล้วเนาะค่ะ
เป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นศพนี่แหละ
เป็นหมื่นๆว่าซั่น
ครับจักตายหงบ่หงอย่างนี้เบิด
โอ้
แม่นครับทุกโลกนี่ใส่งานเบิดเทื่อ
ค่ะ
ครับงานบ่ขาดมื้อจักเที่ยคือนี่
อ๋อแต่ว่าคือทั้งสองโรงนี่พี่เขียวก็นอน
มีสาม
เหรอพี่เขียวนอนเบิดแล้วบ่คะทั้งสอง
นอนเบิดทุกโลก
อ๋อนอนเบิดซุโรงแล้วพี่น้อง FC บ่แม่นว่าเพิ่นเลือกนอนเด้อค่ะอันนี้คือเพิ่นได้นอนเบิดซุโรงแล้ว
โลกในว่างก็นอนโลกนั้น
โอ้ค่ะ
เพราะว่างานช่วงนี้หลายงานเพิ่นก็ต้องแบบบ้านหงสาหน้าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
งานมาขาดมือเดียว
อื
แต่
ม
พอนอนแล้วก็ถือว่างานเพิ่นหลายหลาย
ค่ะ
มันก็เป็นอานิสงส์นำลูกค้าเราก็ตายดู
ค่ะ <laughs> แม่นบ่พี่เขียว
แต่ว่าเขาไม่ค่อยอยากตายดอกเนาะ
อืม แม่นแม่นค่ะ
แต่ในเรามันถึงเวลา
แม่นค่ะถึงเวลาก็
ก็ต้องไปกันนะ
ต้องไปคือว่านั่นล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มาโชว์นอนให้เบิ่งสดๆร้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง FC นี่ล่ะคือฉายาพี่เขียวนอนในโลงค่ะพี่น้อง
ครับ นอน
FC นี่ล่ะก็พามาเบิ่งแล้วสดๆร้อนๆค่ะพี่น้อง
ในของแท้ครับผม
FC
เปิดโล่งไปนอนอยู่
ค่ะ โอ้มันเป็นจั่งใดค่ะบรรยากาศบ่หั้นนี่เข้าไปข้างใน
ก็เข้าไปข้างในมันก็ที่แล้วก็เป็น ตึบๆๆอยู่เด้ที่แรก
แม่นบ่คะ
ครับไม่ได้กันสมองนั่นเลย
โอ้
มันนอนใหม่ๆเนี่ยสิ่งยังแล่นออกจากหัวนี่ครั้งแรก
อ้อ
สิ่งบ่ดีในตัวเฮา
โอ้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะพี่น้อง FC เพิ่นว่าก็คือจั่งมีหยังแล่นออกจากหัวนี่ค่ะพี่น้อง FC
มีหยังแล่นออกจากตัวเฮา
จากตัวจากหัวค่ะ
ที่แรกแม่น
ค่ะ
คือสิ่งบ่ดีแหละ
ส่วงเลยบ่ค่ะออกมาโอ้
ส่วงเลยส่วงเลยออกมา
ค่ะพี่น้อง
แล่นออกไปมันมีแนวมา สิงในตัวเฮานี่ล่ะคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
พวกที่นำก้นเฮาจังซี่นะ
ค่ะ
พอหัวหน้าร้องปุ๊บมันแล่นออกเลย แล่นออกจากตัวเฮานี่แล่นออกเลย
ค่ะ
ออก
โอ้
สงสัยย้าน
ค่ะ <chuckles> โอ้
พวกอยู่ข้างในนี่ นะ แม่นบ่
ก็ผ่านมาหลายศพแล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ที่ว่าอยู่
แม่น เฮาเข้าไปนอนเฮาขอเพิ่นนี่
อืมก็ขออนุญาตเพิ่นก่อน
ขออนุญาตเพิ่นเฮาเข้าไปนอนปุ๊บ
ค่ะ
คือจังอั่น ผู้ที่มานำเฮาน่ะแล่นออกเลยนะ มันเป็นตึ๊ดๆๆๆไปเลยนะ
อืม อืม
มีความรู้สึกนะ อัน คือว่า สิมีสิ่งบ่ดีบ่หยังมานำเฮาจั่งซี้
ค่ะ
เฮาเข้าไปนอนปุ๊บผู้อยู่ข้างในเขาหลายกว่านะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เขาหลายกว่าเขาย้านเนาะแม่นนะ
ค่ะ อ๋อเขาก็เลยไล่หนีไล่ออก
ผู้นี้ที่ย้านผู้มานำกันนี่ย้าน
เออ นั่นล่ะเพราะเพิ่นไล่ออกจากตัวให้ค่ะ
ไล่ออกให้เพิ่นไล่ออกให้ครับสิ่งบ่ดีก็มีแต่เรื่องที่บ่ดีออกไปสิ่งดีๆก็เข้ามาจั่งซี้นะจั่งซี้นะครับ
ค่ะ โอ้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง FC ก็อาจจะปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็
แหน่ เดี๋ยวเจ้าถิ่นเข้าไปก็ลองดินะ
ค่ะ
อืม
โอ้ก็คือ
มันมีความรู้สึก
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าแล้วซื่อเสียงกระตุกนี่
อืม
เออ เพิ่นก็สิเป่าให้แต่เพิ่นก็
ค่ะ
หลาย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 ศอก
ค่ะก็
ปู่ย่าตายายนี่ไง
ค่ะก็แปลกคือกันเนาะพี่เขียวค่ะในความรู้สึกก็คือจั่งอิหยังแล่นออกค่ะพี่น้อง FC
แม่นนี่มีหยังแล่นเอาอีหลีกับเทื่อหนึ่งไปนอนอยู่นนทบุรี
อืม ค่ะ
เพิ่นสวดเป็นสวดตายเห็นบ่มีหยังบ่แล่นคือกันเลยแล่นออกจากเฮาแล่นออกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้คือบ่ได้ว่าแค่นอนอยู่หม้องนี้หม้องเดียวก็คือหม้องมีไปนอนค่ะ
อันนั้นเป็นพระสวดอยู่วัดวัดดังครับ
โอ้ค่ะ
พระเพิ่นสวดตั้งหลายองค์
ค่ะ
7-8องค์เพิ่นสวดตายแล้วสวดเกิด
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เฮงคืออันนี้แต่ว่ามีหยังแล่นออกคือกันแล่นสวดนอนก็เฮง
อืม ค่ะ
เฮงเลย
โอ้นอนแล้วเฮงพี่น้อง FC
ของจริงของจริงอันนั้นสมมุติเอา
<chuckles> ค่ะ อันนี้ก็ของจริงอีหลีล่ะค่ะ
อันนี้ก็ของจริงเนี่ยอันนั้นสมมุติเอาซื่อๆนั่นครับ
ค่ะของจริงล่ะค่ะนี่ค่ะโลงเย็นอีหลีอีหลอเลยค่ะพี่น้อง FC
ครับ
ป๊าด เพิ่นก็นอนให้เบิ่งเลยเนาะค่ะคือครั้งแรกนี่นอนครั้งแรกเลยนี่คือนำมาเลยเป็นกลิ่นเลย
นำมา แต่ว่าตอนผมนอนมีหยังงูแล่นออกนะ
ค่ะ
ให้ตัวเรา สิ่งบ่ดีนะ
ค่ะ เสียงดังแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง FC เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เนาะค่ะเป็นได้ยินเป็นเสียงรถดังแหน่จักหน่อยค่ะ
เออ นั่นล่ะก็ตอนที่แรกก็มีหยังแล่นออกจากตัวเราก็นำไปฮอดเรือนพู้นล่ะมันยังบ่เหม็นๆ
ค่ะ
ก็สิแม่นเจ้าที่เจ้าหยังผู้เจ้านี่ล่ะผู้ใดื
อ ม
ก็บ่ย้านดอก
ถ้าคิดในแง่ดีเพิ่นก็อาจจะนำไปส่งก็ได้เนาะค่ะ
ไปส่งข่าวว่าเออรับรู้แล้วเด้อ
ค่ะ
อืม
ก็บ่ได้ว่านำไปหลอกไปหลอนดอกเนาะค่ะเพราะว่า
บ่
ได้กลิ่นซื่อๆเนาะบ่ได้ไปหลอกไปหลอนเห็นเป็นโตนางเจ้าโคก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่เขียว
แม่น บ่มีดอกครับแบบนั้นเพิ่นก็รู้ว่าเราย้านอยู่แล้วเพิ่นก็บ่นั่นดอก
อ๋อ ค่ะ
อันเป็นโตเป็นตนคืออย่างย่างไปในหนังอันมันย้านเราย้านเพิ่นบ่พาเพิ่นบ่ให้เราเห็นดอก
ค่ะ โอ้ในความคิดที่แรกตอนมาก็เลยว่าโอ้เห็นพี่เขียวนอนแล้วเลยนอนแก้เคล็ดคือกันกับเพิ่นบ่น้อพอมาเห็นโลงแล้วเต้นขาสั่นเลยค่ะพี่น้อง FC
ผมนอนก็ได้นี่
<chuckles> ฮ้วย <chuckles> คือเปิดให้แล้วบัดนี้
เอานอนเด้นอนอธิษฐานเอา
โอ้บ่กล้านอนพี่เขียว
นี่ แล้วสูดออกมาเลย
ย้านค่ะแอดมินย้านบาดนี้
สูดล่างมา เอา ผู้หัวก็ไปซื้อก็ได้ขออธิษฐานเพิ่นก็ได้มาเนี่ยงอด เออ
โอ้ ย้านเขียว <laughs> ย้านพี่น้อง FC พี่เขียวเพิ่นก็ว่านอนก็ได้เนาะค่ะ ว่าแต่อาจจะเป็นการ
สะเดาะ
แก้เคล็ด สะเดาะเคราะห์
ต่ออยู่เฮา
แต่ว่าก็ได้ยินเรื่องแบบนี้ก็ได้ยินเขาเจ้าเว้าหลายคนอยู่เด้ล่ะพี่เขียว ที่ว่าเป็นการนอนในโลงนี่สะเดาะเคราะห์นี่
นอนอยู่เบิดคืนก็มี
นอนอยู่เบิดคืนก็มี
ข่าวอยู่
ค่ะ
นอนอยู่เบิดคืนก็มี
แต่ส่วนมากแอดนาคีก็เห็นเป็นแบบว่าเพิ่นนอนอยู่วัดน่ะเนาะค่ะ ที่ว่าลงไปนอนน่ะค่ะ เป็นโลงอันนี้ซื่อๆ น่ะนะค่ะ
โลงสมมุติ
ค่ะ
โลงสมมุติเหรอมันบ่
ค่ะ
อันนี้ของจริง
ค่ะ
มันบ่คือของจริงหรอกครับ
ค่ะ
ครับผม นี่ดีเขาเป็นนอนมาเราสมมุติ
บาดนี้พี่น้อง
นอน FC นอนสมมุติบ่ถืกเลขจักเทื่อ
โอ้ ต้องของจริงแม่นบ่คะ
ถืกเลข ถืกของจริงก็ถืกเลขเลย
ค่ะ
เพิ่นก็นำไปบอกเฮา เฮาก็ถืกแล้วเฮาก็มาถวายบุญสังฆทาน ซื้อสังฆทานซื้อหยังมา
ค่ะ
ใส่ซองหยังให้เพิ่น พอได้เงินค่ารถไปกรุงเทพฯ
ค่ะ
ใส่ก็ว่าใส่หน่อย ใส่ซองละ 500 แบบนี้
ค่ะ
ให้เจ้ากรรมนายเวร 500 ให้ปู่ย่าตายายอีก ผู้เพิ่นเป็นพันเลยเด้
ค่ะ แม่นค่ะ
ยามเขาถืกเลขมา เฮาก็ใส่เพิ่นหลายๆ นั่นล่ะ เพิ่นค่อยสิมีอานิสงส์ คือเฮาล่ะ ถ้าไปกรุงเทพฯ นี่มีเงินค่ารถ บ่มีค่ารถไปได้บ่
ค่ะ
ไปได้บ่ บ่ บ่ได้
อันใดก่อนคะ
สมมุติว่าเฮานี่ สมมุติว่าเป็นคนบ่แม่นผีนี่
ค่ะ
ถ้าบ่มีเงินค่ารถนี่ คนนี่ไปกรุงเทพฯ มีเงินค่ารถไปได้บ่
บ่ได้แล้วค่ะ
นั่นล่ะ ก็สิคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
ผีกับคนนี่บ่ต่างกันปานใดดอก
ค่ะ
เออ แต่มีเงินค่ารถฮอดแล้วอยู่กรุงเทพฯ
อันนี้คือเจ้าของเพิ่นก็คือก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ปกติ แต่ว่าเพิ่นก็หรือเปิดเป็นร้านซื่อๆ ค่ะ
บ่ เพิ่นไปจะเอาไปกัน
อ๋อ
มันมีหลายอัน
ค่ะ
หลายโลก
แต่ว่าเพิ่นก็อาศัยอยู่บ้านปกติอยู่
ครับ
ค่ะ อันนี้
ยามเพิ่นอยู่
ค่ะ
ยามเพิ่นอยู่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน
โอ้ ค่ะ เพิ่นไปทำธุระเพิ่นเนาะค่ะ
เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็สิแห่อยู่บ้านนาเยีย
โอ้
บ้าน ค่ะ บ้านหงสาบ่
ค่ะ
งานบ่ขาดมือเทื่อ
งานบ่ขาดมือค่ะ
แต่ว่าเตรียมรอในงานอยู่รถ งานดูเองลูกค้าหลาย
ค่ะ
<laughs> เอาเป็นซั่นนี่
นอนยามใดลูกค้านะ
ฮะ มันเป็นนำผมมานอนรออยู่
โอ้ แม่นบ่คะ
เราก็สิ
จ้า พี่น้อง FC
เราก็สิหาเงินคล่องเนาะ แต่ว่ามีแต่ผู้มาใช้บริการเราจังซี้นะ
อ๋อ ค่ะ
คิดว่าได้เห็นนะ เขาโดนกัน เขาโดนกันจบไปละ เขาโดนกัน
ค่ะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ค่ะพี่น้อง FC ก็เบิ่งค่ะ โลงอีหลีอีหลอเลยค่ะพี่น้อง FC
งามครับ โลงข้างหลัง
เอาให้งามบ่ซั่น
เอาก็โลงงาม เพิ่นเฮ็ดลายงามเนี่ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ เอาเบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง FC
ว่าโลงสีลาย
ค่ะ โลงลายงามเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง FC เอ้า สีม่วงค่ะพี่น้อง FC
พระอินทร์นะ
ค่ะ
จะเป็นโรงงาน
ค่ะตอนนี้ที่จอดอยู่ข้างหน้านี่ก็คือสองโลงค่ะพี่น้อง FC
โรงนึงไปใส่อะไรเนี่ย สารโลก เอาไปเลย ลงไป
ค่ะ
ลงไป
ค่ะใกล้แล้วค่ะพี่เขียว แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็เสี่ยง ตัวเลขตัวนี้แหละค่ะพี่น้อง FC 527 579แล้วก็257ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ
โอเคนะมาทำบ้างทีนึงวะ
พี่เขียวอย่าฟ้าวไปอยู่ก่อนจักหน่อยค่ะพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะตัวเลขแนวทางค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะในคลิปนี้ค่ะ ก็ให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้อค่ะมีโชคมีชัยสุขุสุขคนเป็นเศรษฐีเงินล้านสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง FC เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอลากันไปก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ